สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Maths Class by พี่ปอค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของสมการค่ะพี่ปอได้รวบรวมโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการมาแล้วคิดว่าบทนี้ถือเป็นบทที่สำคัญนะคะสำหรับน้องๆทุกคนเพราะว่าสมการเนี่ยถ้าเราเข้าใจตั้งแต่แรก เวลาที่เราไปเจอโจทย์ที่ยากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องเศษส่วนนะคะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมในเทอม2เนี่ยมันจะช่วยให้น้องๆค่ะสามารถนำเอาความรู้ในเรื่องของสมการไปช่วยในการแก้ไขโจทย์ปัญหาได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ ตัวสมการเนี่ยมันมีหลักการง่ายๆก่อนที่น้องจะแก้สมการซึ่งตัวน้องเองเนี่ยน้องถ้ามีหลักการเนี่ยจะทำให้เราแก้โจทย์ปัญหาไม่ยากเลยนะคะหลักการในการแก้สมการที่น้องต้องจำ1อ่านโจทย์ให้เข้าใจดูว่าโจทย์ถามหาอะไร นะคะ2สิ่งที่โจทย์ถามหาโจทย์กำหนดเป็นตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่ามาให้แล้วหรือยังถ้ายังกำหนดขึ้นมาค่ะเช่น A B C D X Y Z นะคะก็ไก่ขอไข่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วแต่ซึ่งมันจะต้องเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนค่าของตัวเลขตัวนั้นซึ่งเรายังไม่ทราบค่ามันนะคะ หลังจากนั้นค่ะเขียนสมการ เป็นประโยคสัญลักษณ์โดยที่ประโยคสัญลักษณ์ตัวนี้น้องต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ตามโจทย์แล้วอย่างที่น้องทราบกันดีก็คือว่าสมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับดังนั้นค่ะประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนขึ้นมาจะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่แล้วนะคะแล้วเมื่อน้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ตามโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจึงจะไป step สุดท้ายก็คือการแก้สมการเพื่อหาคำตอบของตัวแปรที่เราไม่ทราบค่านะคะโดยที่น้องๆเนี่ยอาจจะเคยเรียนที่โรงเรียนมาแล้วนะคะก็คือวิธีการแก้สมการเนี่ยจะมีอยู่2วิธี อย่างแรกคือ ใช้คุณสมบัติของการเท่ากันซึ่งอันเนี้ยเราได้เรียนกันอยู่แล้วแน่นอนแต่น้องบางคนบอกว่า ไม่ชอบเลยคุณสมบัติของการเท่ากันเสียเวลามากเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็กระโดดไปใช้วิธีลัดค่ะคือการย้ายข้างโดยการนำตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรนะคะย้ายไปฝั่งตรงกันข้ามของเครื่องหมายเท่ากับค่ะแล้วก็เปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะจากเดิมถ้ามันเป็นบวก ย้ายข้างไปก็เปลี่ยนลบถ้ามันเป็นลบย้ายข้างไปก็เปลี่ยนเป็นบวกนะคะถ้าเดิมอยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรเป็นคูณย้ายไปเป็นหารค่ะถ้าฝั่งซ้ายที่อยู่กับตัวแปรเป็นหารก็ย้ายไปเป็นคูณแค่นี้เองค่ะง่ายมากนะคะ โอเคค่ะพร้อมไหมคะกับการแก้โจทย์ปัญหา พี่คิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูโจทย์ข้อที่1กันค่ะ ข้อแรกเห็นไหมคะ โจทย์บอกว่าอะไรคะ นกซื้อสมุดมา A เล่ม ราคาเล่มละ 20 บาท จ่ายเงินไป 100 บาท จงหาว่านกซื้อสมุดมากี่เล่ม ข้อนี้น้องจะเห็นได้ชัดว่าโจทย์ถามว่า นกซื้อสมุดมากี่เล่ม กลับไปดูที่โจทย์ค่ะว่าโจทย์กำหนดตัวแปรสำหรับคำถามนี้มาให้แล้วหรือยังซึ่งน้องจะเห็นได้ว่าโจทย์มากำหนดมาให้แล้วค่ะ A เล่ม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่าที่เรากำลังจะต้องค้นหาคำตอบให้ได้ คือตัวแปร A นะคะ เสร็จแล้วดูโจทย์ต่อค่ะ โจทย์บอกว่าซื้อมา A เล่ม ราคาเล่มละ 20 บาท จ่ายเงินไป 100 บาทเพราะฉะนั้นค่ะ ตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้นะคะ เราจ่ายเงินไปทั้งหมด 100 บาท แสดงว่าขวามือเนี่ยคือ 100 บาท แล้วซ้ายมือล่ะ คืออะไร ก็คือจำนวนสมุดที่เราซื้อได้ คูณกับราคาต่อเล่มค่ะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์จะเขียนออกมาได้ว่า A คูณ 20 เท่ากับ 100 นะคะสำหรับข้อนี้พี่ปอขอใช้วิธีการแก้สมการอย่างง่ายที่สุดคือการย้ายข้างค่ะ เพราะฉะนั้นที่น้องสังเกตให้ดีนะคะ ตอนนี้ตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายและเป็นตัวตั้ง คูณด้วย 20 นะคะ เท่ากับ 100 เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เหลือตัวแปรเพียงตัวเดียวฝั่งซ้ายมือ ก็คือต้องจับตัวเลข 20 เนี่ยค่ะ ย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่ง และน้องจะเห็นได้ว่า 20 ตอนนี้มันคูณอยู่ถูกไหมคะ เพราะนั้นหลักการในการย้ายข้างก็คือให้จับตัวเลข 20 ที่คูณอยู่ย้ายข้างไปหารค่ะ ตรงนี้น้องจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ คูณอยู่เห็นไหมคะ ย้ายข้างไปนะคะ ไปหารค่ะ เพราะฉะนั้นทางซ้ายเหลืออะไรคะ เหลือ A ถูกต้องนะคะ ก็จะเท่ากับ 100 ค่ะ หารด้วย 20 อย่าลืมนะคะ การหารสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะ เพราะนั้นย้ายข้างไปก็เปลี่ยนจากคูณเป็นหารในรูปของเศษส่วน การหารเศษส่วนนะคะ อย่าลืมหลักการเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เจอ0ตัด0ค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่าตอนนี้เหลือ10ส่วน2ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาแม่2ไว้ในใจ หารตัวเศษก็ต้องหารตัวส่วนด้วย หรือหารตัวส่วนก็ต้องหารตัวเศษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาท่องแม่สูตรคูณกันค่ะ2คูณกับอะไรเท่ากับ2คะ1ถูกไหมคะ ตัดใส่1ค่ะ เอาแม่2ไว้ในใจ คูณกับอะไรไม่เกิน10คะ หรือเท่ากับ10ค่ะ5ค่ะ ถูกต้อง เพราะนั้นตัดข้างบน น้องก็จะได้5ส่วน1ถูกไหมคะ5 ส่วน 1 ค่ะ ก็มีค่าเท่ากับ 5 แล้ว a เป็นตัวแปรที่แทนคำตอบของโจทย์ที่ถามว่านกซื้อสมุดมากี่เล่ม ดังนั้นค่ะ ข้อนี้นะคะ a เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นค่ะ นก ใช่ไหมคะ ซื้อสมุดมากี่เล่มคะ มา 5 เล่มค่ะ เคลียร์ไหมคะ เคลียร์นะคะ โอเค จบในข้อที่ 1 นะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ โจทย์ถามว่า 2 เท่าของผลบวกของจำนวน 1 กับ 6 มีค่าเท่ากับ 30 จงหาค่าของจำนวนนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะว่า ข้อนี้โจทย์ถามว่าจงหาค่าของจำนวนนั้น น้องหาค่าจำนวนนั้นเจอหรือยังคะ ยังค่ะ ยังนะคะ แล้วค่าของจำนวนนั้นมีในโจทย์แล้วใช่ไหมคะ มีแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้ไง เห็นไหมเอ่ย โจทย์ถามมาแล้วนะคะ แต่โจทย์ยังไม่กำหนดตัวแปรมาให้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำณตอนนี้คือกำหนดเป็นตัวแปร y ขึ้นมานะคะ ใช้ตัวอักษรแทนคำถามตรงนั้นนะคะ แล้วไปดูในโจทย์ว่าคำถามตรงนั้นอยู่ตรงไหนในโจทย์นะคะ แล้วพยายามหาเครื่องหมายเท่ากับให้เจอให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าประโยคสัญลักษณ์สมการที่เราจะต้องตั้งขึ้นมานั้นเนี่ย เราจะต้องตั้งอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นได้ว่ามันมีคำว่ามีค่าเท่ากับอยู่ตรงนี้ เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้ค่ะ กลับไปดูโจทย์ต่อค่ะ เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์สมการตามโจทย์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูเลยค่ะว่าควรจะเขียนอย่างไรดีสองเท่าของเปลี่ยนของเป็นอะไรคะ เปลี่ยนของเป็นคูณค่ะนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำว่าผลบวกหรือผลต่าง เกิดวงเล็บหลังจากประโยคนั้นทันทีนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ผลบวกก็คือบวกค่ะ แล้วตรงนี้คือเลข6ถูกไหมคะ ตรงนี้คือ 30 ข้างหน้า 2 เท่าของใส่เครื่องหมาย คูณไว้หน้าวงเล็บแล้วใช่ไหมคะ แต่เมื่อมีเครื่องหมายคูณหน้าวงเล็บแปลว่าต้องมีตัวเลขอะไรบางอย่างคูณอยู่ เพราะนั้นใส่ให้ครบ นี่ค่ะ 2 เท่าคูณวงเล็บ y บวก 6 เท่ากับ 30 เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์สมการที่น้องๆจะต้องเขียนออกมาก็จะกลายเป็น 2 คูณวงเล็บ y บวก 6 เท่ากับ 30 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่า ประโยคสัญลักษณ์ณตอนนี้มีตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายและมีตัวเลขที่อยู่กับตัวแปรกี่ตัวคะ2ตัวถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นหลักการในการแก้สมการข้อที่น้องต้องจำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งตัวแปรมีตัวเลขมากกว่า1ตัว ให้น้องสังเกตว่ามีวงเล็บไหมถ้ามีวงเล็บค่ะเก็บตัวเลขในวงเล็บไว้ก่อนแล้วย้าย นะคะตัวเลขที่อยู่นอกวงเล็บไปเป็นอันดับแรกค่ะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับตัวเลขในวงเล็บนะคะพี่บอกว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะคะย้ายตัวเลขที่อยู่นอกวงเล็บไปก่อนค่ะเพราะฉะนั้นน้องจะเห็นได้ว่า2คูณอยู่นะเมื่อ2คูณอยู่ทำอย่างไรคะ ทำอย่างไรคะย้าย2ค่ะ จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะคะเปลี่ยนจากคูณเป็นหารค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลขในบรรทัดถัดมานะคะจะกลายเป็น y บวก6ค่ะเท่ากับ30ส่วน2โอเคไหมคะ ตัดทอนค่ะ เอาแม่2ไว้ในใจหารข้างล่างก็ต้องหารข้างบนค่ะ2 1 2ค่ะ2 1 2ค่ะทด1ถูกไหมคะ2คูณอะไรไม่เกิน10คะ2 5 10เพราะฉะนั้นทางขวาเหลือ15ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ น้องก็จะได้เป็น y บวก6เท่ากับ15เห็นไหมคะฝั่งซ้ายจะเหลือ y บวก6เท่ากับ15ทำยังไงให้เหลือ y ตัวเดียวคะย้าย6ไปค่ะจากบวกเป็นลบค่ะเพราะฉะนั้น ย้ายไปเลยนะคะ จากบวกเป็นลบค่ะ ทางซ้ายเหลืออะไรคะ y เท่ากับ15ลบ6 15ลบ6ได้เท่าไหร่คะ9ถูกต้องค่ะ พอน้องได้แบบนี้แล้วสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคืออย่าลืมนะคะเขียนสรุปว่าโจทย์ถามหาอะไรและคำตอบเป็นเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้สูญเสียคะแนนตอนแสดงวิธีทำในจุดๆนี้ด้วยนะคะเพราะนั้นขึ้นมาทั้งใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นเลข จำนวนนั้น มีค่าเท่ากับ9ค่ะวันนี้พี่ปอขออนุญาตสอนสั้นๆแค่2ข้อนะคะและเดี๋ยวเรามาต่อกันในรอบหน้าค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับโจทย์สมการในรอบหน้าแล้วเจอกันค่ะน้องๆบ๊ายบาย